สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ มาแล้วกับคลิป My Favorite สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาดูว่าปีนี้ผมให้ตัวไหนเป็นที่สุดแห่งปีกันบ้างครับ
Uncle Bank ขา
หลายๆคนอาจจะรอคอนเทนต์อยู่นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ใครที่ชอบแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ โฟร์ เค ฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งนะ เวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ย เพื่อว่าจะได้รับการแจ้งเตือนครับ Basic Information ก่อนที่จะไปเริ่มการป้ายยานะครับ ผมมีสภาพผิวผสมนะครับ คือมีส่วนที่แห้งแล้วก็มีความมัน T-zone นะครับ เอาไว้เป็น guideline นะครับสำหรับใครที่มีสภาพผิวใกล้เคียงกันเนี่ยจะได้รู้ว่าโอเค อันนี้อาจจะเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ ปีนี้นะครับผมได้ลองหลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็ผมพยายามที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะครับ แล้วก็คัดเฉพาะตัวที่ชอบจริงๆ ใช้บ่อยจริงๆ ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ แล้วก็จะเหมือนของปีที่แล้วนะครับ ที่ผมอาจจะไม่ได้พูดทุก category นะครับ เอาตัวที่แบบว่าใช้บ่อยจริงๆ ซื้อซ้ำอะไรอย่างนี้มาพูดนะครับ หมวดแรกที่จะพูดถึงขอเป็น skincare ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยน skincare นะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ได้ลอง skincare แบรนด์หนึ่งที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลย แล้วพอลองแล้วก็รู้สึกชอบโดนตกหลายตัวเลยนะครับ นั่นก็คือ อิปซ่านะครับ ตัวที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือน้ำตบตัวนี้ของ อิปซ่านะครับ ปกติ packaging ธรรมดาจะเป็นขวดใส อันนั้นคือหมดไปแล้ว แล้วอันนี้ก็คือซื้อมาเป็นขวดที่สองนะครับทำไมถึงชอบ คือมันมีความอ่อนโยนนะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดี คือทาไปแล้วเนี่ยมันจะแบบว่าจะมีความหนืดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมมาใช้กู้ผิวตอนที่ผมไปเที่ยวทะเลมาในช่วงเดือนเมษาแล้วผิวไหม้ด้วยก็เป็นตัวที่แบบว่าใช้กอบกู้ผิวกลับมานะครับ ค่อนข้างไวเหมือนกัน ถ้าให้พูดตรงๆนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนกับรองลงมาจากลาแมตัว Treatment Lotion น่ะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างคล้ายๆกันในเรื่องของ texture นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเบากว่าสำหรับใครที่อยากจะลองโลชั่นน้ำตบที่มีความชุ่มชื้นเนี่ย แต่ว่าอยากจะได้แบบราคาไม่แรงมากเนี่ย ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ดีแล้วก็แนะนำครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Eye Cream ซึ่งเป็นตัวบำรุงใต้ตาที่ผมใช้แล้วชอบมากชอบจริงๆนะครับ คือตัวนี้ อิปซ่าอีกแล้ว ปีนี้เนี่ยผมใช้ของ อิปซ่าแทบจะทั้งลายเลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆตัวที่ชอบนะ ถ้าจะหยิบมาพูดทั้งหมดมันก็จะซ้ำกับคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก็เลยจะขอเลือกเฉพาะตัวที่ชอบจริงๆ จากในไลน์ทั้งหมดที่ผมใช้มา หนึ่งในนั้นก็คือ อิปซ่า Serum Zero Eye นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงชอบ คือเขาเนี่ยเป็น Eye Gel ที่เคลมในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นใต้ตานะ แล้วก็จะลดบวมด้วยนะ อาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของริ้วรอยมาก แต่ว่าความชุ่มชื้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ดี แล้วก็เป็น texture แบบเจลที่ทำให้ทาง่ายสบายนะครับ เกลี่ยง่ายด้วยนะ แต่ว่าจะแตกต่างจากเจลทั่วไปตรงที่เจลทั่วๆไปมันอาจจะทาแล้วมันก็จะซึมหายไปเลยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าความชุ่มชื้นมันอยู่ใต้ตาเนี่ยนานมากๆ พอทาไปนะมันก็จะรู้สึกว่ามันมีความเย็นๆใต้ตา ซึ่งมันไม่ใช่ความเย็นแบบ menthol มันเป็นความเย็นเหมือนกับว่า มี aqua มีน้ำมาอยู่ใต้ตานะครับ แล้วก็เวลาที่เราลงคอนซีลเลอร์ makeup ลงไปต่อเนี่ยมันก็ไม่กระทบไม่เป็นขุยด้วย ทำให้การลงคอนซีลเลอร์เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เป็นตัวที่ชอบมากๆ ซื้อกระปุกที่สามแล้วนะครับสำหรับปีนี้ชอบจริงๆ แล้วก็แนะนำนะครับ สกินแคร์ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นกันแดดนะครับ กันแดดที่ผมใช้แล้วชอบในปีนี้นะครับ ก็ขอยกให้ตัวนี้เลยตัวนี้นะครับเป็นของ Carnival Veil of Day นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเนื้อกันแดดที่มีความคล้ายๆเซรั่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆเซรั่มอ่ะ เป็น feel emulsion อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ย หายไปเลยนะครับ แต่ว่าจะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับ มีความเนี่ยเล่นแสง glow glow แบบนี้ไม่ขาวลอย แล้วก็เวลาที่เราลงเมคอัพต่อไปเนี่ยเหมือนจะยิ่งส่งเสริมให้สิ่งที่เราลงต่อไปนั้นลงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลงได้ผิวสวยมากขึ้น ไม่ว่าจะรองพื้นหรือว่า cushion นะครับ แล้วก็ค่ากันแดดตัวนี้เนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะครับ ก็เป็นอะไรที่เพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวัน เป็นกันแดดที่เนื้อดีกลิ่นจะมีความสดชื่นสดชื่นนิดนึงนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะครับก็แนะนำเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนผิวแห้งน่าจะชอบเลยเพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นในนี้เยอะมาก รู้สึกว่าจะมีส่วนผสมของน้ำเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับกันแดดตัวนี้นะ ตัวสุดท้ายของ skincare นะครับที่จะพูดถึงก็จะเป็นตัวลิปบำรุงแล้วกันเนาะ ปีนี้เนี่ยได้ลองลิปบำรุงหลาย ๆ ตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่รู้สึกว่าพอเรานึกถึงลิปบำรุงแล้วนึกถึงเขาอย่างแรกเลยก็คือ suqqu นะครับ ชื่อว่า suqqu Lip Treatment Balm นะครับ เป็นตัวลิปบำรุงที่ทำให้ปากชุ่มชื้นยาวนานเลยนะครับ เป็นเนื้อ balm ใส ๆ แบบนี้ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาตินะครับ ถ้าให้พูดตรงๆ มันก็จะคล้ายๆกับวาสลีน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากวาสลีนตรงที่เขาจะมีความหนึบนิดนึง ซึ่งอีความหนึบเนี่ยมันจะทำให้เขานะเกาะอยู่บนปากได้ยาวนานนะครับ ไม่ว่าเราทากลางวันแล้วเราไปกินอะไรเนี่ย มันก็จะยังคงความชุ่มชื้นมากกว่าลิปบาล์มหลายๆตัวหรือว่าพวกวาสลีนนะ แล้วก็ตัวนี้นะไม่มีกลิ่นรบกวน ไม่มีความเป็นกลิ่นเคมีเคมีนะ แล้วก็พอเราโบกทาไปกลางคืนเนี่ย ตอนเช้าตื่นมานะครับ ปากเราก็ยังจะคงมีเจ้าตัว Lip Treatment Balm ตัวนี้ของ suqqu อยู่นะ แล้วก็ในช่วงไหนที่ปากมันมีความแห้งแตกใช่ไหมครับ พอตอนเช้าตื่นมาบางครั้งเนี่ย พอไปถูๆนะไอไอหนังที่มันแห้งๆอยู่อะมันจะแบบว่าสามารถลอกออกมาได้เป็นนิ่มๆมันนะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ผมใช้แล้วชอบมากเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนะ ถ้าเกิดหมดก็คงจะต้องซื้อต่อนะครับ เพราะว่าใช้แล้วชอบจริงๆนะครับ เคยมี follower subscriber ของผมป้ายยามานะในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ แล้วก็พอได้ลองแล้วก็รู้สึกอืมดีจริงๆนะครับ แล้วก็ให้ที่สุดของปีปีนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นหมวดของ Make Up แล้วนะครับ ขอเริ่มกันที่คอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อคอนซีลเลอร์บ่อยนะครับ แต่จะมีตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อย แล้วก็จะวนเวียนขึ้นมาบนโต๊ะเครื่องแป้งนานมากๆ บ่อยมากๆ ก็คือตัวนี้นะครับ Dior Forever Concealer ตัวนี้นะ เขาเนี่ยให้การปกปิดแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็มันกลบความคล้ำได้โอเคนะ แล้วก็เนื้อเนี่ยไม่ได้หนักใต้ตา เนื้อมีความเบาๆอยู่มันสามารถเกลี่ยไปได้ค่อนข้างไกล ไม่ค่อย crack ใต้ตานะ ยกเว้นวันไหนที่แบบว่าไปใช้ชีวิตทรหดมาแล้วก็ผ่านไปประมาณ สิบสาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มที่จะมีการแยกตัวนิดนึง แต่ว่าพอเราเกลี่ยๆใช่ไหมครับ มันก็จะดีขึ้น แต่ยังไงตัวนี้ก็เป็นคอนซีลเลอร์ที่ใช้ดี ถ้าเกิดใครตามมาใน ไอ จี ก็จะเห็นว่าตัวนี้โผล่มาใน Reels ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้แล้วชอบ อาจจะไม่ใช่คอนซีลเลอร์ซะทีเดียวเป็น corrector ใต้ตานะครับ ก็ต้องยกให้ Bobbi Brown Corrector ตัวนี้เลยนะครับ ผมใช้สีที่ชื่อว่า Light Peach นะครับ สีของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นสี peach peach นิดนึงนะ อาจจะไม่ได้แบบว่าส้มแซลมอนจ๋า แต่ว่ามันจะมีความติ่งส้มนิดนึง ซึ่งสีแบบนี้เนี่ยนะครับจะช่วย กลบความคล้ำใต้ตาได้ดีขึ้น เพราะว่าในบางครั้งนะครับอ่ะเจ้าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการปกปิดแบบธรรมชาตินิดนึง อาจจะไม่ได้กริบมาก แต่วันไหนที่ผมต้องการความเป๊ะ ต้องการความ bright ใต้ตามากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็จะใช้ร่วมกับเจ้าตัว corrector ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างบ่อย รู้สึกว่าพอ Bobbi Brown นะครับเขามีการปรับสูตรแล้วก็เปลี่ยน packaging กันเป็นแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าเขาทำเนื้อออกมาได้ดีขึ้นนะครับ เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบนะครับ หรือบางวันนะถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ใช้แค่ตัว corrector อย่างเดียวก็ได้เลยเหมือนกันนะ คนที่ดูอยู่อาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดคอนซีลเลอร์ปิดสิวล่ะ ผมมีตัวหนึ่งและเป็นตัวเดียวในกลุ่มของผมเลยนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้ปิดสิวนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Clé de Peau นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเก่าแล้วปัจจุบันเนี่ยเขามีการพัฒนาสูตรแล้วก็เปลี่ยน packaging ที่หน้าตาจะแปลกไปจากนี้นิดนึง เหตุผลหนึ่งที่ชอบเลยก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคอนซีลเลอร์ stick ที่ราคาค่อนข้างสูงเลยสำหรับการเป็นคอนซีลเลอร์นะ แต่ว่าประสิทธิภาพในการปิดกลบสิวเนี่ยเขาทำได้ยืนหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือเวลาพวกรอยสิวนะครับ พวกรอยดำต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้เข้าไปอ่ะมันก็จะแบบตึ๊บเลยนะ แบบเบลอสิวเบลอรอยดำไปได้เยอะมากมันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันอยู่ไกลเป็นตัวที่ว่าถ้าเกิดว่าผมนึกว่าจะต้องปิดสิวเนี่ยผมก็จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้นะครับในวันที่ต้องการความเนี้ยบหรือว่าวันไหนที่รู้สึกว่าหน้าโทรมจากการมีรอยสิวเวลาพอเวลาไปส่องกระจกอ่ะมันรู้สึกจิตตกอ่ะก็จะเอาอันเนี้ยมากลบหลอกตัวเองไปนิดนึงอะ <laughs> นะใครยังไม่เคยลองก็อยากจะให้ลองนะครับหมวดต่อไปนะครับก็จะเป็นหมวดของรองพื้นกันบ้างนะครับพอจะเดาออกไหมว่าผมจะให้ตัวไหนเป็นที่สุดแห่งปีในปีนี้นะครับมันเลือกยากนะเพราะว่าตลอดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยได้ลองพวกงานผิวต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายแบรนด์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกจากความรู้สึกจากใจจริงๆเลยตัวที่หยิบใช้บ่อยมากๆในปีนี้เนี่ยคือ suqqu The Liquid Foundation ขวดนี้ครับ เป็นรองพื้นที่เวลาที่เราจะต้องใช้หน้าแบบในงานโอกาสสำคัญเนี่ยเราก็จะหยิบเขามานะครับ ไม่ว่าจะไปเจอเพื่อนหรือว่าไปงานอีเวนต์นะครับ ไปข้างนอกที่เราต้องใช้หน้าแบบไม่อยากจะขายหน้าระหว่างวันอ่ะจะนึกถึงอันนี้อย่างแรกเลยนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจได้ว่าเขาจะไม่แกล้งเราระหว่างวันนะ จริงๆ ถ้าให้พูดตรงๆ เขาอาจจะไม่ใช่รองพื้นที่โอ้โหว้าวซ่าขนาดนั้นนะอาจจะไม่ใช่รองพื้นที่ทาไปแล้วโอ้ผิวฉ่ำวาว แต่เป็นรองพื้นที่มีคุณสมบัติในการเป็นรองพื้นที่ดีขวดหนึ่งติ๊กถูกทุกข้อจริงๆ คือใช้แล้วเราสามารถสบายใจไว้วางใจได้ไม่ต้องมาจิตตกว่า จะจะแกล้งเราปะวะเหงื่อไหลแล้วเป็นทางเส้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาพวกนั้นนะครับให้ความกึ่งกึ่ง matte นะครับพอระหว่างวันไปเนี่ยความ glow มันก็จะยิ่งทะลุขึ้นมา ข้อเสียอย่างนึงที่ผมรู้สึกก็คือว่ามันจะค่อนข้าง transfer บนบนบนแมสเวลาใส่แมสแล้วก็เหงื่อออกเยอะเนี่ยมันจะค่อนข้างติดแมสขึ้นมาเยอะ แต่ถามว่าพอถอดแมสออกมาแล้วอะหน้ามันก็ยังดูดีอยู่ไม่เละอะมันก็ไม่รู้ทำได้ยังไงเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ผมใช้แล้วชอบแนะนำไปหลายคนแล้ว หลาย ๆ ตัวในนี้นะครับผมเคยทำคลิปรีวิวแยกๆเอาไว้แล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปย้อนดูกันในช่องได้นะครับอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะเพราะหยิบมาใช้บ่อยเหมือนกันแล้วก็ชอบมากคือแย่งตบตีกับตัวขวดตะกี้นี้นะครับก็คือตัวนี้ครับ Carnival Comfort Skinwear นะครับ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมาช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้นะครับ แต่ว่าขอยกขึ้นมาให้เป็นหนึ่งใน favorite ในปีนี้เลย เพราะว่าเป็นรองพื้นที่สามารถทาได้ใน everyday นะครับ เป็นรองพื้นที่ใช้ง่าย เนื้อดี ทาด้วยมือเนี่ยเกลี่ยเข้าผิวได้ดีเลย ยิ่งถ้าเกิดสมมติใช้กับพวกตัว กันแดดของเขาอย่างนี้เนี่ย แล้วพอใช้อันนี้ต่อเนี่ย ก็จะยิ่งเหมือนกับนวดเข้าผิวได้ดีเลยแหละ แล้วระหว่างวันนะครับผิวมันก็จะ glow ขึ้นมา ถึงแม้ว่าตอนเซ็ตตัวเขาเนี่ยมันจะมีความ matte ขึ้นมาเล็กน้อย แต่ระหว่างวันนะมันก็จะ glow ขึ้นมาแบบเป็นผิวที่สวยเล่นแสงเป็นธรรมชาติ อาจจะให้การปกปิดน้อย แต่ว่าเขาขายความงานผิวไง รู้สึกไหมว่าปีนี้นะครับงานเทรนด์ผิวรองพื้นต่างๆ หลายๆยี่ห้อเนี่ยจะมีความบางเบาจะเน้นการเผยผิวมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็เป็นตัวที่ผมแนะนำใครไปหลายคนมากๆ เวลาใคร ดี เอ็ม มาถามผมว่ารองพื้นตัวไหนดี ผมก็จะพูดถึงตัวนี้ ตอบตัวนี้ไปบ่อยมาก เพราะว่าชอบจริงๆ อันนี้รุ่นนี้นะครับผมใช้เบอร์ โอ ซี ซี ครับ แต่ถ้าเกิดสมมติใครรู้สึกว่า เฮ้ย Uncle ขอแบบอะไรที่มันราคาเบาๆลงมาหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึงงานผิวราคาน่ารักนะครับ ตัวที่รู้สึกใช้แล้วชอบที่สุดในปีนี้นะครับ ก็คงจะต้องยกให้ ตัวนี้ครับ cushion ของ Barenbliss นะครับ เคยทำแยกไปแล้วเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเนื้อมันค่อนข้างแห้ง แต่ว่าเป็นตัวที่วันไหนที่เราเจอความร้อนนะครับ ถึงแม้ว่าโอเคเราจะมัน T-zone ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะยึดเกาะบนผิวได้นาน แล้วก็มันจะแนบกับผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่รู้สึกว่าราคาถูกและดีอยากให้ลองจริง ถึงแม้ว่าสีของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียงเบอร์งงงงงงวยนิดนึงนะครับ ตัวนี้อาจจะค่อนข้างมีความ matte นิดนึงนะครับ ด้วยความที่ปีนี้นะครับได้ลองงานผิวเยอะแล้วมันก็จะมีหลายตัวนิดนึงนะก็อย่าว่ากันแล้วกันนะคัดแล้วจริงๆ คือมันตัดใจเลือกมาแค่หนึ่งอย่างยากจริงๆนะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงแป้งผสมรองพื้นกันบ้าง ถ้าแป้งผสมรองพื้นเนี่ยตอนนี้ที่ on top of mind เลยนะ ก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเพื่อนเก่า Six Story นะ เบื่อยังอ่ะ คือหยิบมาพูดบ่อยแล้วนะครับ แต่มันใช้แล้วชอบ ใช้แล้วดีจริงๆ คือพูดถึงเขาบ่อย อวยเขาบ่อยจนเพื่อนทักว่าแบบเป็นเจ้าของเหรอ จริงๆแล้วไม่ใช่ คือมันใช้แล้วชอบแล้วใช้แล้วดีจริงๆนะครับสำหรับการเป็นแป้งผสมรองพื้นของแบรนด์คนไทยนะ ราคาไม่แพงเลยนะ มีคนที่ดูคลิปเราแล้วก็ไปซื้อมาตาม แล้วก็ทักมาบอก ดี เอ็ม มาส่งการบ้านนะครับว่าเฮ้ย Uncle มันดีมากจริงๆเลย ไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันดีจริงๆนะเขาเคลมว่าคุมมันแต่มันอาจจะไม่ได้คุมมันขนาดนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่าพอระหว่างวันมันผสมกับตัวน้ำมันบนผิวเราแล้วอะผิวมันสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเทคนิคส่วนตัวที่ผมชอบใช้อะผมชอบใช้กับแปรงนะครับ แปรง buff นะ เอามา buff วนๆๆๆบนผิวนะครับ แล้วก็บิวได้มันก็จะได้ coverage เพิ่มขึ้นมานะครับ ยิ่งถ้าเกิดสมมติใช้ร่วมกับตัวแป้งสีเข้มแป้งสีอ่อนนะมาทำเป็นแบบสร้างมิติบนหน้า มันก็จะทำให้หน้าเนี่ยยิ่งดูแบบนวลผ่องสวยกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เคยทาอันนี้นะครับตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงนะ ไปเดินเที่ยวไปโอเชียนเวิลด์ไปเที่ยวสยามไปนู่นนี่นั่นกลับมาบ้าน สามสี่ ทุ่มผิวมันยังสวยเล่นแสงอยู่เลยอะ ดีนะครับ ผมใช้เบอร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เอาเบอร์เข้ม สามสิบ มาทำเป็นตัวแบบสร้างมิติกรอบหน้าด้วยก็ได้เหมือนกันนะ ทุกอย่างที่พูดในคลิปนี้คือตัวที่ชอบมากๆจริงๆอยู่แล้วนะ ก็อืมพูดอีกครั้งนะ Six Story Skin Powder Foundation ครับ แนะนำแป้งฝุ่นที่ผมใช้บ่อยมากๆในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นแป้งที่ผมมักจะเอามาใช้เวลาทำ wear test รองพื้นต่างๆด้วยนะ แล้วก็แทบจะเป็นแป้งฝุ่นที่ยืนพื้นบนโต๊ะเครื่องแป้งในปีนี้เลยนะครับ เป็นแป้งตัวนี้ครับ suqqu นะครับเขามีหลายรุ่นนะครับ แต่สูตรที่ผมชอบที่สุดคือสีชมพูอันนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า Smooth Matte นะครับ ตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วนะครับ มันจะให้ความผ่องๆ นวลๆ บนผิวนะ ความคุมความมันเนี่ย มันก็ทำได้โอเคในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้คุมมันเป๊ะไปจนถึงท้ายวัน แต่ว่ามันให้ผิวนวลผ่องแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีเหมือนกันนะ ชอบมากแล้วก็กระปุกใหญ่ผมใช้มานานแล้วก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าโอเค อันนี้อาจจะราคาสูงเกินไปนะครับ ก็มีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับราคาหลักร้อยที่ใช้แล้วชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้ Laneige นะครับ ตัวนี้เคยทำคลิปรีวิวเป็นแบบว่า YouTube Shorts กับ Reels ไปแล้วนะครับ เป็นแป้งฝุ่นของ Laneige ที่รู้สึกว่าประสิทธิภาพในการคุมความมันทำได้ดี ถ้าจากความรู้สึกนะ อันนี้คุมมันได้ดีกว่าตัวนี้ของ suqqu นะครับ แต่ว่าข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือว่าถ้าเราทาเยอะเราโบ๊ะเยอะเนี่ย มันทำให้ขาวได้ ถ้าเกิดหนักมือก็เป็นเกอิชาได้เหมือนกันตามที่ผมพูดเลยนะครับ นวัตกรรมแป้งฝุ่นที่มาในตลับอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบแปลกใหม่ดี ต่อมานะครับขอเป็น bronzer นะครับอืมจริงๆ ปีนี้เนี่ยแทบไม่ได้ซื้อ bronzer ใหม่เลยนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่ก็คิดอยู่ว่าจะพูดดีไหมเพราะว่ามันขายหมด พอเราแนะนำอะไรใครไปแล้วเขาหาซื้อไม่ได้แล้วก็รู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าซื่อสัตย์กับตัวเองไงตัวที่ชอบจริงๆ แล้วใช้บ่อยจริงๆเลยในปีนี้ก็คือ bronzer ของ Kiko Milano นะครับ คุ้นๆไหมเพราะปีที่แล้วก็ให้ตัวนี้เป็นที่สุดแห่งปีของปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันทำไมปีนี้ถึงหยิบมาพูดอีก เพราะเขาอยู่ในสภาพนี้แล้วอะคือเห็นก้นอย่างนี้แล้วอะคือจะไม่ให้เขาได้ยังไง คือเป็นตัวที่ใช้บ่อยมากๆ เวลานึกถึง bronzer ต้องการซ่อมผิวให้แบบว่าปัญหาหน้าลอยขาวกว่าคอ เวลาลงรองพื้นที่ขาวกว่าตัวเราเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่นึกมาอย่างแรกเลยนะครับ หยิบขึ้นมาทาเนื้อดีสีรู้สึกว่าเข้ากับโทนของผมมากๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเหมือนตอนนี้ของมันจะขาดตลาดค่อนข้างนานนะครับ ใครที่ผมแนะนำไปแล้วแล้วก็ยังหาซื้อไม่ได้อะหาต่อไปนะครับ ไม่แน่อนาคตเขาอาจจะเอาเข้ามาก็ได้นะ ตัวนี้ bronzer ของ Kiko Milano เบอร์ ห้า ด้วยความที่ผมเป็นคนที่มีของเยอะและถ้าเกิดสมมติใช้อะไรจะมาฮิตแพนเนี่ยมันแปลว่าผมชอบมันจริงๆนะครับ ต่อมาเป็น contour แล้วกันนะ ขอยกให้ contour ตลับนี้ครับ Super Mom นะ ตัวนี้เคยทำไปแล้วใน Reels กับ TikTok นะครับ เป็นตัว Amaterial Palette นะครับ ตลับนี้เป็นเบอร์ ห้า นะครับทำไมถึงชอบ รู้สึกว่าสีของเขานะครับ เป็นสี contour bronzer ได้ดี คือราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทมั้ง แต่ว่าได้มา สาม สีที่ค่อนข้างที่จะ versatile นะครับ เอามา contour ได้ เอามา bronzer ได้เหมือนกัน แล้วก็ด้วยความที่ราคาหลักร้อย เนื้อมันอาจจะไม่ได้เนียนนุ่มเหมือนกับพวก counter brand ที่มีราคาสูงกว่านี้จริงๆ ถ้าให้พูดตรงๆนะครับ ถ้าเกิดลองเทียบเนื้ออันนี้กับเนื้อ Kiko ตะกี้เนี่ย เนื้ออันนี้มันจะค่อนข้างแห้งๆ สากๆกว่า อันนั้นมันจะเนียนๆ silky กว่านะ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ใช้ดีและสีสวยมากๆ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ทั้งหมด สาม สีนี้ แล้วก็มีผสมหมดเลย โทนกลาง โทน warm โทน cool นะ เป็นตัวที่ถ้าเกิดว่ายังหาซื้อได้เนี่ย ซื้อนะครับ เบอร์ ห้า ต่อมานะครับ มาถึงตัวหนึ่งที่ขอเข้ามาในวินแบบงงๆนะครับ ก็คือ Blush On นะครับของจองแซมุนนะครับ ก็เป็นตัวสีชมพูนะครับ ชื่อว่า Blending Peony กับตัวสีม่วง Blending Lavender นะครับ แต่ว่าเดชะบุญตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ชอบเอามาปัดแป้งนะครับ ตัวนี้ผมชอบเอามาเซตใต้ตาว่ะ ด้วยความที่ช่องสีอ่อนของเขาเนี่ย มันจะเป็นสีออกชมพูอ่อนๆนะครับ กับสีม่วงอ่อนๆของทั้งสอง palette นี้เนี่ย ผมจะชอบเอามาเป็นการเซตคอนซีลเลอร์ใต้ตา ช่วยทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยมัน bright ขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้เนี่ยแปรงจิกไปอย่างนี้นะ แล้วก็เอามาลงใต้ตาเลยนะ บางวันเนี่ย ถ้ารีบๆอ่ะไม่ลงคอนซีลเลอร์ลงแค่อันนี้ แล้วก็ออกจากบ้านง่ายๆก็ได้ชอบมากๆเลยนะ ทั้งสองสีเลยสำหรับตัวสีชมพูและสีม่วงนะครับ ใช้บ่อยก็จะเป็นตัวสีชมพูครับ สีที่เอามาปัดแก้มเนี่ยก็เป็นสีที่น่ารักนะ เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยเนี่ยมันทาขึ้นมาแล้วมันก็จะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าลดอายุลงนะครับ มันจะดูเหมือนแก้มใสๆนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นลิปนะครับ ถ้าเกิดสมมติให้เลือกตัวหนึ่งแบบเร็วๆเลยนะครับ ขอนึกถึง Tom Ford ตัวนี้ครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เคลมในเรื่องของการติดทนนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อ matte นะ สีที่ผมชอบก็คือเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ Naked Haze เป็นสีนูดที่เป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อดีแล้วก็ติดทนนะ เป็นสีขายดีแล้วก็มักจะขาดตลาด ถ้าเกิดว่าใครยังหาซื้อได้ก็อยากให้ลองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่พวกพิกัดของที่ผมพูดในคลิปนี้เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ เผื่อใครที่อยากจะไปสอดส่องตามไปตามตามอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบว่าสีนูดที่ดูสุภาพนะ ชอบจริงๆ ต่อไปเป็นงานคิ้วบ้างแล้วกันนะครับ งานคิ้วที่ปีนี้ชอบมากๆ ชอบแบบว่าอวยจะไม่รู้จะอวยยังไงอวยจะเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเขาเลิกผลิตไปผมคงจะเสียใจมากๆ และเป็นตัวที่ผมขาดไม่ได้ จะต้องใช้ทุกวันก่อนออกจากบ้านก็คือมาสคาร่าปัดคิ้วตัวนี้ของ Canmake ครับ จริงๆแล้วเขาเป็นมาสคาร่าปัดขนตาสีใสนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเอามาปัดคิ้วได้เหมือนกันทำไมถึงชอบนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเซตคิ้วให้ตั้งเรียงเส้นฟูขึ้นได้ ล็อกคิ้วเอาไว้ตลอดทั้งวันโดยที่คิ้วไม่แข็ง แล้วมันก็จะอยู่ทรงอย่างนั้น ปัดตอนเช้าเป็นยังไง ท้ายวันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ล้างออกง่ายด้วยพวก remover หรือว่า oil cleanser ที่ผมใช้นะครับ มันก็จะสามารถล้างออกได้ เป็นตัวที่พูดเลยว่าปัดไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงของทรงคิ้ว เพราะว่าผมชอบปัดให้หางคิ้วมันชี้ตั้งขึ้น เพื่อที่จะให้มันเหมือนกับเป็นการยกหน้าขึ้นนะฮะ ตัวนี้ทำได้ดีมาก แล้วก็ใช้มารู้สึกว่าจะขวดที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อตุนซื้อตุนเพราะว่ากลัวว่ามันจะขาดตลาดนะ แนะนำไปหลายคนแล้ว ถึงแม้ว่าตัวนี้จะมีข้อเสียเหมือนกันนะ เห็นอย่างนี้เนี่ยมีข้อเสียคือว่าถ้าเกิดว่าเราปัดย้ำๆเยอะๆ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราปัดหน้าพัดลมที่มันกำลังเป่ามาเนี่ย เหมือนกับว่าตัวนี้มันเป็นฟิล์มที่จะเคลือบเอาไว้ใช่ไหมครับ ถ้ามันโดนลมเนี่ยมันจะมีการเซตตัว แล้วพอมันกำลังเซตตัวแล้วเราไปยิ่งปัดปัดย้ำๆมันอ่ะ มันจะเป็นสีขาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอ่อ work เร็ว อย่าจุ่มลงไปเยอะเกินไปแล้วมาปัด มันจะทำให้คิ้วตรงนั้นขาวได้ ก็คือปัดแต่พอดีอ่ะ คือจุ่มลงไปหนึ่งครั้งแล้วก็ปัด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 จบนะครับ วอนอย่าเลิกผลิต แนะนำไปหลายคนแล้วถูกและดีจริงๆ เดี๋ยวจะต้องไปตุนอีกนะแล้วก็ราคาน่ารักดีด้วย พูดตรงนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่คิ้วเยอะอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมลืมปัดอันนี้ออกจากบ้านเนี่ยผมจะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมต้องปัดทุกวันจริงๆอ่ะ <laughs> ของตัวต่อไปนะครับมาถึงอุปกรณ์ในการแต่งหน้ากันบ้าง พูดตรงๆตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะมาเจอในช่วงหลังนี้เองนะครับ แต่ว่าพอลองปุ๊บแล้วเนี่ย ขอยกให้เป็น my favorite of the year เลย เพราะว่ามันดีจริงๆ มันดีและชอบมากๆ จนขนาดที่ต้องซื้อ หนึ่ง อันใช้แล้วชอบไปตามซื้อมาอีก หนึ่ง อันเลย ขนาดที่ว่าในออนไลน์หมดแล้วก็ต้องวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ไปหามาอีกหนึ่งด้ามให้ได้นะครับ เพราะว่าจะได้มีใช้เองหนึ่งที่ แล้วก็ใช้ในห้องคุณแม่ที่ไปแต่งหน้าให้เขาทุกวันอีกหนึ่งที่นะครับ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะ มันดียังไงนะครับ ด้วยความที่ หนึ่ง รูปทรงของเขานะครับ ไม่มียี่ห้อไหนเหมือนเลยนะ เห็นไหมเป็นแปรงรองพื้นที่หน้าตาแบบมีความ unique ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ไม่ค่อยสนใจ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล็กเกินไปสำหรับการเป็นแปรงรองพื้น แต่พอเราเปิดใจใช้เขาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะซื้อตั้งนานแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแปรงที่เก็บ detail ได้ดีเลย เวลาที่เราลงงานผิวรองพื้นไปใช่ไหมครับ ด้วยแปรงใหญ่หรือแปรงอื่นๆเนี่ย อย่างเวลาที่ผมแต่งหน้าให้คุณอ้ำเนี่ยคุณแม่นะครับ ที่ก็ต้องเข้าใจว่าเวลาที่คนมีอายุเนี่ยเขาจะมีปัญหาผิวเยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะรูขุมขนกว้างหรือว่าพวกเส้น fine line ต่างๆ เวลาเราลงรองพื้นเนี่ยมันอาจจะมีพวกรองพื้นไปตกในหลุมรูขุมขนนะ แปรงใหญ่ๆที่ผมใช้ปกติมันอาจจะไม่สามารถเก็บรายละเอียดตรงนั้นได้ครบนะครับ ผมก็จะชอบเอาแปรงอันนี้นะมาเก็บรายละเอียด detail นะครับ ไม่ว่าจะตรงข้างจมูกนะครับที่จะชอบแบบหล่นลงไปในรูขุมขนตรงจมูก หรือว่าตรงหน้าแก้มของของคุณแม่นะที่จะแบบว่าชอบตกเป็นประจำนะครับ ก็จะเก็บตรงนั้นได้ดี แล้วก็แปรงของเขาเนี่ยมันจะมีความ firm อ่ะ คือมันไม่ได้พอกดลงไปแล้วแบบแบนไปเลย มันสามารถแบบกดกดกดปัดปาดสั้นๆอย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะทำให้งานผิวเนี่ยดูเนียนขึ้นนะครับ เกลี่ยพวกรองพื้นที่มันตกหลุมได้ ให้มันเข้าที่เข้าทางให้ผิวสวยผิวเนียนขึ้นได้ แล้วที่ชอบมากๆเลยก็คือว่าเอามาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาดีมาก คือเนี่ยเขาเอียงอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วด้วยความที่เขาตัดเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บใต้ตาได้ดีนะครับ แต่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 อย่างเงี้ยสำหรับแต่งหน้าผู้ชายอาจจะไม่เห็นความต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้แต่งหน้ากับคุณแม่ไง มันจะสามารถเก็บคอนซีลเลอร์อะบางทีเวลาที่เราทาอายแชโดว์แล้วก็ให้มันฟุ้งๆ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ไปอ่ะ มันอาจจะแบบว่ามีความฟุ้งออกมานะ ใช้แปรงตัวนี้นะครับ ไป warm คอนซีลเลอร์นะครับ แล้วก็ใช้มุมเนี้ยในการเก็บชื้อไปอ่ะ ตรงนี้มันก็จะดูเรียบร้อยขึ้น แล้วก็เส้นมันดูแบบยกตาขึ้นด้วยนะครับ ชอบมากด้วยเหตุผลนี้คือแนะนำชอบจริงๆนะครับ ตัวนี้ต้องซื้อมาอีกอันหนึ่งเลยจริงๆ ดี ชิ้นสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ เป็นน้ำหอมนะครับ น้ำหอมตัวหนึ่งที่หยิบใช้บ่อย แล้วก็เวลาใช้กลิ่นนี้แล้วมักจะได้รับคำชม บางครั้งเขาได้กลิ่นแล้วเขาทักขึ้นมาเลยว่าใช้ยี่ห้อ Tom Ford ใช่ไหม ก็เลยเป็นเหตุผลที่ขอหยิบตัวนี้มาเป็น my favorite of the year ครับ Tom Ford Ombre Leather ครับ ถ้าใครดูคลิปปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมให้ Tuscan Leather ใช่ไหม กลิ่นนั้นเนี่ยก็จะนุ่มสุขุม แต่ว่ากลิ่น Ombre Leather เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายขึ้น ความติดทนนี่ก็คือติดทนเหมือนกันสมคำล่ำลือของ Tom Ford เลยนะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้เนี่ยมันจะเบากว่ารุ่นนั้นด้วยนะ Ombre Leather เนี่ยเป็นกลิ่น หนังที่มีความหอมเซ็กซี่เย้ายวน แล้วก็ยังไม่เคยเจอยี่ห้อไหนที่ทำกลิ่นแนวนี้ออกมานะครับ มันก็ไม่ซ้ำยี่ห้อไหนเลย เราแค่ดมตรงนี้มันเป็นกลิ่นที่เป็นสไตล์ของเรามากๆเขาเรียกว่าไงอธิบายยังไงดีอะ อยากให้ไปลองดมที่เคาน์เตอร์นะครับ เป็นกลิ่นที่เวลาฉีดกลิ่นนี้ไปมักจะได้รับคำชมนะครับว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรมันหอมนะ โอเค กลิ่นนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างมีความเข้มนิดนึงนะ ก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าให้ที่สุดแห่งปีแล้วอ่ะขอพูดตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ Ombre Leather ของ Tom Ford ครับ โอเค และนี่นะครับก็คือที่สุดแห่งปี My Favorite สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับ มีใครที่ใช้เหมือนเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับใช้อันไหนแล้วชอบนะครับ อยากจะให้คอมเมนต์ที่สุดแห่งปีของเพื่อนๆลงมาในใต้คลิปนี้เหมือนกันนะ ผมชอบอ่านนะครับ หวังว่าทุกๆคนนะครับจะชอบวิดีโอนี้นะครับ ผมตั้งใจทำทุกๆคอนเทนต์เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่กับผมมาตลอดนะครับ ในช่วงเทศกาลนี้ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ เราซาบซึ้งทุกครั้งที่มีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยรอดูอยู่นะ หรือว่าบางคนมา ดี เอ็ม มาหาใน ไอ จี บอกว่าตามมาจากใน YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่เราฟังแล้วเรารู้สึกใจฟูมากสำหรับคนที่ ทำทุกๆอย่างด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ทุกๆคอนเทนต์เนี่ยทุ่มเทตั้งใจทำเองหมดทุกๆอย่างเลยนะครับทำด้วยใจรักจริงๆแล้วก็อยากจะแชร์สิ่งที่เราชอบให้กับคนดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ปีหน้ามันจะปังยิ่งกว่าเดิม ใครอยากจะ request content อะไรนะครับ ก็พิมพ์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะ ถ้าอันไหนเข้าตาผมจะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นผมบ่อยมากขึ้นก็ตามได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะผมจะ active ในนั้น แล้วก็มักจะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกับใน YouTube นะครับ แล้วก็จะลงที่นั่นก่อนนะ มาพูดคุย say hello ทักทายกันได้นะครับ ผมก็จะดีใจมากๆ แล้วมาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ แล้วเจอกันใหม่ในปี สองพันหกสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย